สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกันอีกแล้วในรายวิชาพระพุทธศาสนานะคะ วันนี้นะคะครูหนิงจะพานักเรียนนะคะ ไปเรียนรู้เกี่ยวกับพุทธประวัตินะคะ พุทธประวัติก็คือประวัติของพระพุทธเจ้านั่นเองนะคะ ถ้านักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับพุทธประวัตินะคะ นักเรียนจะสามารถเข้าใจความเป็นมาของศาสนาพุทธเราได้อย่างดีนะคะ และนอกจากนั้นสามารถนะคะนำหลักธรรมคำสอนและสิ่งต่างๆนะคะ ไปปฏิบัติในชีวิตประจำวันได้ด้วยนะคะ ถ้าพร้อมกันแล้วไปดูกันเลยค่ะ พุทธประวัติวันนี้นะคะ คุณครูก็จะพานักเรียนนะคะ ไปเรียนรู้เกี่ยวกับประวัติของพระพุทธเจ้าตั้งแต่ประสูติตรัสรู้และปรินิพพานนะคะ เจ้าชายสิทธัตถะมีพระบิดาคือพระเจ้าสุทโธทนะ พระมารดาคือพระนางสิริมหามายา ตอนที่เจ้าชายสิทธัตถะลงมาประสูตินะคะ พระนางสิริมหามายาได้ทรงสุบินว่า มีช้างเผือกตัวหนึ่งได้นำดอกบัวเงินดอกบัวทองมามอบให้ ความฝันนั้นก็คือจะได้พระราชโอรส ถ้าได้เป็นกษัตริย์ก็จะได้เป็นกษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่ แต่ถ้าออกผนวดหรือบวชก็จะได้เป็นพระพุทธเจ้า พระนางสิริมหามายาได้ประสูติพระราชโอรส ใต้ต้นสาลาณสวนลุมพินีวัน ซึ่งตรงกับ สิบห้า ค่ำเดือนหก พระราชโอรสมีพระนามว่าเจ้าชายสิทธัตถะ ขณะที่พระองค์ประสูตินะคะ ได้เกิดเหตุอัศจรรย์ขึ้นหลายประการ ได้แก่ พระองค์สามารถย่างพระบาทได้เจ็ดก้าว และมีดอกบัวผุดขึ้นมารองรับ และเปล่งพระวาจาว่าเราเป็นเลิศที่สุดในโลก เป็นผู้เจริญที่สุดในโลก ชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายของเรา จะไม่มีการเกิดใหม่อีกแล้ว ภาพนี้นะคะเป็นภาพพราหมณ์ทั้งแปดท่านมาทำนายดวงชะตาให้กับเจ้าชายสิทธัตถะนะคะ พราหมณ์เจ็ดท่านเนี่ยทำนายว่า เจ้าชายสิทธัตถะถ้าอยู่ครองเรือนเป็นกษัตริย์จะได้เป็นกษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่มากนะคะ แต่ถ้าออกผนวดนะคะจะได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า แต่มีพราหมณ์อยู่หนึ่งท่านที่ทำนายไม่เหมือนใครเลยนะคะทำนายว่า เจ้าชายสิทธัตถะจะไม่อยู่ครองเรือนเป็นกษัตริย์ แต่จะออกผนวดและได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าในภายภาคหน้านะคะ พราหมณ์ท่านนั้นคือโกณฑัญญพราหมณ์นั่นเอง เมื่อพระชนมายุได้สิบหกพรรษา เจ้าชายสิทธัตถะก็ได้ทรงอภิเษกสมรสกับนางยโสธราหรือนางพิมพา และมีพระราชโอรสด้วยกัน พระนามว่า ราหุลที่แปลว่าบ่วง มีอยู่วันหนึ่งนะคะ ที่เจ้าชายสิทธัตถะขอพระบิดานะคะ ออกประพาสนอกเมือง ก็ไปพบกับเทวทูตทั้งสี่ได้แก่ คนแก่ คนเจ็บ คนตาย และก็สมณะ สิ่งที่พระองค์เห็นนะคะ ซึ่งเป็นความจริงของชีวิตทั้งหมดนะคะ จึงเป็นเหตุให้พระองค์นะคะ ตัดสินใจที่จะออกผนวดนะคะ เพื่อที่จะหาทางดับทุกข์นั่นเอง เมื่อครั้งออกผนวดแล้วนะคะ พระองค์ได้ทรงบำเพ็ญเพียรอย่างหนัก คือบำเพ็ญทุกรกิริยานั่นเองนะคะ คือการกลั้นลมหายใจเข้าออก เอาลิ้นดันเพดานและอดอาหารจนพระวรกายเนี่ยสู้ผอมนะคะ จึงทำให้พระอินทร์ที่อยู่บนสวรรค์เนี่ยได้เห็นดังนั้นจึงลงมาดีดพิณให้ฟัง พิณของพระอินทร์มีทั้งหมดสามสาย สายที่หนึ่งพระอินทร์ปรับไว้ตึงมาก พอดีดลงไปสายพิณนั้นก็ขาด สายที่สองพระอินทร์นะคะ ปรับไว้หย่อนๆพอดีดไปก็ไม่ไพเราะเสนาะหู สายที่สามพระอินทร์ได้ปรับไว้พอดีพอดี พอดีดลงไปเสียงไพเราะเสนาะหูมากนะคะ พระองค์จึงนำตรงนี้มาพิจารณาว่าชีวิตคนเราทำอะไรควรให้มีความพอดีพอดี ไม่มากเกินไป ไม่น้อยเกินไป ให้อยู่ในความพอดีคือทางสายกลาง พระองค์จึงนำตรงนี้มาพิจารณาและหันมาบำเพ็ญเพียรทางจิตแทนนั่นเองค่ะ เมื่อพระองค์เห็นว่าการบำเพ็ญทุกรกิริยาของตัวเองนั้น ไม่สามารถหาหนทางดับทุกข์ได้เลย จึงหันมาบำเพ็ญเพียรทางจิตแทน และได้รับข้าวมธุปายาสจากนางสุชาดามาฉันก่อนการตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เอ๊ะ คุณครูคะ แล้วนางสุชาดาและข้าวมธุปายาสคืออะไรใช่ไหมคะ นักเรียนคงอยากรู้นะคะ เดี๋ยวคุณครูเล่าให้ฟังนะคะ นางสุชาดานะคะ เป็นลูกเศรษฐีคนหนึ่ง นางได้มาขอพรที่ต้นไม้ใหญ่ที่พระพุทธเจ้านั่งสมาธิอยู่นะคะ นางมาขอพรขอให้นางเนี่ยมีบุตรชาย นางก็ได้สมใจปรารถนา นางจึงจัดเตรียมเครื่องสังเวยต่างๆมาถวาย หนึ่งในนั้นคือข้าวมธุปายาส คือข้าวที่หุงด้วยน้ำนมโคนั่นเองนะคะ นางนำมาถวายแด่พระพุทธเจ้า เพราะนางเข้าใจว่าพระพุทธเจ้านั้นคือเทวดาที่ประทานพรให้กับตนเองนะคะ นางจึงนำมาถวาย กับพระพุทธเจ้าและพระพุทธเจ้าจึงได้รับข้าวมธุปายาสนั้น นะคะนำมาฉันก่อนการตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นเองค่ะ พระองค์หาหนทางดับทุกข์ได้ด้วยตนเองโดยการนั่งบำเพ็ญเพียรจิตใต้ต้นโพและตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าในเวลาต่อมาคือ สิบห้าค่ำเดือนหก พระองค์ได้ทรงค้นพบหลักธรรมที่ทรงตรัสรู้คืออริยสัจสี่คือความจริงของชีวิตสี่ประการได้แก่ทุกข์ สมุทัย นิโรธ และมรรค หลังจากที่พระองค์ได้ทรงตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าแล้วนั้น พระองค์ทรงแสดงธรรมครั้งแรกหรือเรียกว่าปฐมเทศนาแก่กลุ่มปัญจวัคคีย์ทั้งห้าได้แก่ โกณฑัญญะ วัปปะ ภัททิยะ มหานามะ และก็อัสสชิ ที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน หลักธรรมที่พระองค์ทรงแสดงคือหลักธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร จึงทำให้โกณฑัญญะได้ฟังแล้วเกิดความเลื่อมใสศรัทธาจึงขอบวชเป็นพระสงฆ์รูปแรกของศาสนา พระสงฆ์รูปแรกของศาสนาเราคือโกณฑัญญะนั่นเอง หลังจากที่แสดงธรรมแก่ปัญจวัคคีย์ทั้งห้าแล้วนะคะ พระองค์ก็ได้ไปแสดงธรรมให้กับกลุ่มชฎิลสามพี่น้องหรือฤาษีสามพี่น้องและบริวารอีกทั้งหมด หนึ่งพัน คน กลุ่มฤาษีนี้หลังจากที่ได้ฟังธรรมจากพระพุทธเจ้าแล้วนั้น ก็เกิดความเลื่อมใสศรัทธาต่อพระพุทธเจ้า และขอบวชเป็นพระสงฆ์ในพระพุทธศาสนาต่อมานะคะ และก็บริวารทั้งหมดก็ขอบวชด้วยนั่นเอง ภาพนี้นะคะ เป็นภาพที่พระพุทธเจ้าทรงโปรดพระเจ้าพิมพิสาร ที่เมืองราชคฤห์นะคะ พระเจ้าพิมพิสารเป็นพระสหายหรือเพื่อนของพระพุทธเจ้าตั้งแต่สมัยเด็กนะคะ จึงทำให้พระเจ้าพิมพิสารนะคะ เกิดความเลื่อมใสศรัทธาในพระพุทธศาสนาอย่างมาก จึงถวายสวนเวฬุวันนะคะ ให้เป็นวัดแห่งแรกของพระพุทธศาสนาเรา วัดแห่งแรกของพระพุทธศาสนาเราคือ วัดเวฬุวันนะคะ ภาพนี้ก็เป็นภาพวัดแห่งแรกของพระพุทธศาสนาเราคือ วัดเวฬุวันมหาวิหารนั่นเองนะคะ พระองค์ใช้เวลาในการแสดงธรรมทั้งหมด สี่สิบห้า ปี จนพระชนมายุได้ แปดสิบ พรรษา พระองค์ทรงประชวรอย่างหนักหรือป่วยหนักนะคะ เนื่องจากมีอยู่วันหนึ่งจุนทเศรษฐีได้นิมนต์พระองค์และก็ภิกษุทั้งหมดไปฉันอาหารที่บ้านนะคะ พระองค์ก็ได้ฉันเนื้อสุกรมัทวะหรืออาหารที่ทำจากเนื้อหมูเข้าไปจึงทำให้พระองค์เนี่ยประชวรอย่างหนัก พระองค์ก็ทรงอดทนอดกลั้นเพื่อที่จะมาประทับที่ศาลาวโนทยานที่เมืองกุสินารานะคะ ก่อนปรินิพพานดับขันธ์ คำสอนสุดท้ายหรือปัจฉิมโอวาทของพระพุทธเจ้าก่อนที่จะเสด็จปรินิพพานดับขันธ์ก็คือ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สังขารเป็นสิ่งที่ไม่เที่ยงย่อมมีความเสื่อมสลายไปเป็นธรรมดา จงยังกิจให้เป็นประโยชน์แก่ตนและผู้อื่นบนความไม่ประมาทเถิด นี่คือคำสอนสุดท้ายของพระพุทธเจ้าก่อนที่จะ ปรินิพพานนะคะ พอพระองค์พูดจบนะคะ พระองค์ก็เสด็จปรินิพพานดับขันธ์ในวัน สิบห้า ค่ำเดือนหกนั่นเองนะคะ เป็นยังไงบ้างคะนักเรียนหลังจากที่ฟังพุทธประวัติหรือประวัติของพระพุทธเจ้าไปแล้ว นักเรียนเห็นไหมคะว่าพระองค์เนี่ยมีความเพียรพยายามอดทนอดกลั้น และมีความเมตตานะคะ นักเรียนสามารถนำสิ่งเหล่านี้ไปใช้ในชีวิตประจำวันของนักเรียนได้นะคะ คุณครูหวังว่านักเรียนจะนำสิ่งที่เป็นประโยชน์ในวันนี้ที่เรียนไปในวันนี้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันของนักเรียนนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ